สวัสดีครับกลับมาผมเอ่อกับขออภัยกลับมาพบกับผมช่อง พรีวิวเรียวๆหรือรีวิวเรียวๆวันนี้เรามาอยู่กับ ตัว Samsung Galaxy เอ สิบสี่ ห้า จี นะครับ ขนาด ตัวจอนะครับ หกจุดหก นิ้ว จอของเขาเป็น พี แอล เอส ที เอฟ ที ยี่สิบสี่ บิตนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี คูณ สองพันสี่ร้อยแปด พิกเซลนะครับ ตัวกล้องตัวกล้องเนี่ยจะเป็น ห้าสิบ ล้านกล้องหลัก กล้องหลังจะเป็น กล้อง ultra wide สองล้านนะครับ แล้วกล้อง depth ขอโทษครับ กล้อง macro สองล้าน กล้อง depth สองล้านนะครับ กล้องหน้า สิบสาม ล้าน เราก็จะมาลองดูแบบ เรียวๆสไตล์เรานะ ว่า จับเล่นดู เราชอบไหม feeling ชอบไหมนะครับ อ่าลืมบอกไป ซี พี ยู เนี่ยเขาใช้เป็น MediaTek เจ็ดร้อย นะครับ Dimensity เจ็ดร้อย Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง ตัวนี้จะมากับ แรม สี่ นะครับ รอม หกสิบสี่ แบตเตอรี่ ห้าพัน ชาร์จไว สิบห้า วัตต์นะครับ มาดูตัวเครื่องก่อน ตัวเครื่องนี่แบบเป็น ทรงสวย กล้องหลังนี้วางกล้องเหมือนพี่ใหญ่เขาเลยนะครับเนี่ย ดูรู้สึกว่ารุ่นใหม่ๆจะมา แนวๆกล้องแบบไม่มีตัวฐานนะ ข้างล่างเป็นลำโพง แจ็ค เสียบสายชาร์จ Type C แล้วก็มีรูแจ็ค สามจุดห้า มาให้ด้วย ฝั่งด้านซ้ายเป็นที่เสียบซิมสายซิมนะครับ ข้างบนมีตัดเสียง ด้านขวาจะเป็นสแกนนิ้วปุ่มเปิดปุ่มเปิดปิดนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง แต่หน้าจอไม่น่าเชื่อว่าแบบ จอจะสวยขนาดนี้ไม่ใช่จอ AMOLED ครับจะเป็น ที เอฟ ที พี แอล เอส นะครับ ผมว่ามันสวยอะ Samsung นี่เขาเก่งเรื่องจอจริงๆนะ ยอด จอเป็นจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ ทัชไหลลื่นดีครับผม ลื่น ตามเคยครับ ผมชอบ จับมาในเรทราคานี้ จับมาดูว่ากล้อง ถ่ายรูปเป็นยังไงบ้างนะครับ แบบที่เราแบบเดินไปตามหน้าร้านเลยเราอยากรู้เราอยากเล่นอะไรเงี้ยครับเราไม่ได้อาจจะไม่ได้เชิงลึกอันนี้ผมอัดวิดีโอไว้เมื่อสักครู่ผมลองดูว่า อ่า Full เอช ดี นะครับสามสิบ frame rate ประมาณนี้ ตามรูปภาพเลย เหมือน กล้องไม่ได้กันสั่นนะครับ <laughs> นี่ครับ โฟกัส โฟกัสดี อ่ะ ผมลบไหม เดี๋ยวนี้เรามาถ่ายรูปกัน กล้องหลักเขาเป็นกล้องหลังเป็นห้าสิบล้านนะครับ อยากจะลองดู ห้าสิบล้านแบบไม่ได้โฟกัส ไม่ได้โฟกัสนะครับ คราวนี้ เราโฟกัส ปึ๊บโฟกัส อ่า ถือว่าภาพออกมาดูดูดีครับผมสมส่วน โหมด Portrait นะครับ อันนี้เราจะมากดแบบ แบบเราไม่ได้โฟกัสนะฮะนี่ แบบธรรมชาติเลย ตัดขอบพอใช้นะครับ ด้านหลังภาพเบลอกับด้านตัวบุคคล ถือว่าถือว่าเบลอได้ดี ด้านหลังเบลอสวยมากนะครับละลายหลัง โหมดรูปถ่าย
ขอเชิญพนักงาน Daily Frozen
โหมดรูปถ่ายนะครับ อันนี้โหมดรูปถ่ายธรรมดาผมไม่ได้กดโฟกัสอะไรนะให้ดู เก็บเส้นผมเส้นผมนะครับ อ่า คราวนี้ลองโฟกัสดูครับ โฟกัส โหมดโฟกัส พอโฟกัสกดโฟกัสนะครับมันเก็บรายละเอียดดีขึ้นกว่าเมื่อกี้อีก นะครับ อ่ะ ทุกคนคงอยากจะรู้ว่ากล้องหน้าเป็นยังไงนะครับ นี่เลยกล้องหน้า มันจะเป็นแบบ เอช ดี อาร์ นะครับ ปึ๊บ อ่า ผมกดมาติดแป๊บนึง เออ ให้ดูก่อนนะฮะ ภาพ เก็บรายละเอียดดีครับ กล้องหน้าสวยเลย ขนาดกล้องหน้า สิบสาม ล้านเองนะเนี่ย ในเรทราคานี้ที่เป็นตัวเริ่มต้นของ Samsung การเก็บภาพหน้าหลังใช่ไหม อ้าว ต่อไป เราจะกดเป็นโฟกัส
โลนัสสวัสดีค่ะ ขอเชิญคุณทิตาพรโคติ้งที่หน้าไซต์แคชเชียร์ค่ะ ขอเชิญคุณทิตาพรโคติ้งที่หน้าไซต์แคชเชียร์ค่ะ รู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัสขอบคุณค่ะ
เอ้ยไม่กดไม่ติด <laughs> กดโฟกัส อ๋อ ลืมไป เราไม่ได้กดโฟกัส เออ มันโฟกัส auto อยู่แล้วสักครู่ อ่ะ โฟกัส auto นะครับ
โลตัสสวัสดีค่ะ
อันนี้มือผมสั่นนะ
โปรดทราบ ท่านผู้มีอุปการ
ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
คุณท่านใดเป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
ลงไป
สาม ขอไข่ ชกช สามสี่สองศูนย์ กรุงเทพมหานคร
กล้องหน้ายังถ่าย portrait ได้ด้วยนะ
กรุณาติดต่อที่รถของท่านค่ะ
กล้องหน้า
โปรดทราบ ท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดเป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน สาม ขอไข่ ชกช สามสี่สองศูนย์ กรุงเทพมหานคร กรุณาติดต่อที่รถของท่านค่ะ รู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัสขอบคุณค่ะ
กล้องหน้าดูครับ ถ่าย portrait ได้ด้วยแต่มือผมสั่นครับผม ข้าวเช้าไม่ได้กินมือสั่น อ่า ข้างหลังดูมันละลายเยอะไปนะทุกคน <laughs> ตัวนี้อาจจะมาตั้งได้ อ่า กดอีก แต่ อ่า กล้องเขา กล้องหน้า เขามีเลนส์วายที่แบบ เฮ้ย กว้างขึ้นมาอีกนิดนึง ปึ๊บ อ่า มุมกว้าง มีมือเดียวถ่ายลำบากนิดนึง อ่า หนึ่ง สอง สาม เหมือนเซ็นเซอร์ติดมือ กดไม่ดี อ่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ดูกล้องหน้า เออ อันเนี้ยถ่ายพอโฟกัสดีๆแล้วมือนิ่งๆนะครับ ราคาประมาณหกเจ็ดพัน เป็นราคาเริ่มต้นนะทุกคน สำหรับตัว G เอ่อ A สิบสี่ ห้า จี Dimensity ซี พี ยู Dimensity เจ็ดร้อย ได้ออกมาประมาณนี้ครับผม ลองดูกันได้ เพราะว่าตัวเริ่มต้นผมว่า Samsung จอเขาดีมาก กดเคลียร์แอปก็ง่าย Samsung ก็คือ Samsung จริงๆครับ แต่ว่าดูรายละเอียด อีกทีนึงว่ามันประมาณไหนนะครับ ว่าเราชอบไหม กับราคาเรทประมาณราคานี้ แล้วก็ ตัวขอบจออาจจะหนานิดนึง มันจะมีบางอ่าอีกยี่ห้อหนึ่ง นะครับ ที่ขอบจอมันจะ บางกว่านี้ในเรทราคาที่ใกล้กัน เดี๋ยวพาไปดู ราคา ตอนนี้เหลือเจ็ดสี่เก้าเก้า เป็นตัวนี้ครับ ผมไม่พูดนะ ทุกคนเห็นละ แล้วดูขอบจอ ดูขอบจอตัวนี้ กับขอบจอตัวนี้ ดูขอบจอตัวนี้ อ่ะ อันนี้แค่เน้นขอบจอเฉยๆนะ แต่ว่าส
สวัสดีค่ะ
ี
ขอเชิญพนักงานโค้ชเก้งที่หน้าไซต์
สีสันในเรื่องจอในการทำจอของ Samsung นี่คือดีจริงๆครับ
ค่ะ ขอเชิญพนักงานโค้ชเก้งที่หน้าไซต์แคชเชียร์ค่ะ
เป็นเรื่องดี
รู้สึกดีทุกวันที่เรารักขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ อันนี้แค่พรีวิวเรียวๆนะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นพรีวิวเรียวๆ เพราะว่าไม่ได้เจาะลึก เพราะว่ามันเป็นแบบ เราแบบสนใจในตัว ตัวนี้เราอยากจับเล่นสัมผัสนะครับ ทดลองถ่ายภาพ นะครับ เกมผมก็ไม่ได้มีโอกาสจะได้เล่น เพราะว่าผมเป็นแนวแบบใช้งานทั่วไป เรื่องเล่นเกมเนี่ยมันก็เล่นได้ทั่วไปอยู่แล้ว ในระดับ อ่า ซี พี ยู นี้เรทราคานี้นะครับผม เอาไว้ให้เป็นทางเลือกของคนที่แบบอยากดูอยาก สัมผัสเครื่องจริงนะครับผม อ่า ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ